สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก่อนอื่นแม่เพ็ญก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์ค่ะ วันงานก็ผ่านไปแล้วด้วยดีและตอนนี้ก็ได้ไปเก็บเห็ดแล้วก็จะเอาอาหาร ที่แม่เพ็ญไปช่วยเขาอะค่ะอาหารที่มันเหลือแม่เพ็ญจะ ไปให้น้องสาวคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ แต่งหน้าไม่ได้ทำผมดูเหมือนคนหัวโล้น แต่ไม่ใช่คนหัวโล้น <laughs> เออ ไม่ได้เตรียมค่ะ ไม่ได้เตรียมก็คือ ยกกล้องขึ้นมาถ่ายตัวเองก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมภาพเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรสวยของเรานะ ไม่เป็นจะถ่ายสถานการณ์เฉยๆค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็อยู่ที่ตลาดแล้วค่ะทุกคน หลังวันงานนะคะอันนี้ก็หลังวันงาน เมื่อวานนี้มีงานเดี๋ยวแม่เพ็ญจะกลับ กล้องถ่ายให้ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศเงียบนะคะไม่มีคน ผิดถนัดกับวันงานเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ย เนี่ย นี้ก็เริ่มเก็บข้าวเก็บของแล้วค่ะ เก็บโต๊ะเก็บอะไรนะวันงานก็โอ้โหข้าวของโต๊ะเตอะ อาหารเพียบเลยค่ะแถวเนี้ยเนี่ย ที่แม่เพ็ญมาถ่ายมาเดินมา เออมาเต้นกระโดดโลดเต้น <laughs> คอนเสิร์ตแล้วก็ขายของเต็นท์แถวเนี้ยเต็นท์หมดเลยนะ เดินไปโน่นเลย เดินไปโน่นเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีที่นั่ง เวนก็ได้มานั่งตรงนี้กับคุณลุงค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยวันนี้ว่างนะ วันนั้นหาที่นั่งไม่ได้เลย เนี่ยวันนี้ว่างไม่มีไม่มีใครสักคน ไม่มีใครสักคนคนเดียวก็ไม่มี <laughs> วันนี้อากาศดีก็มีคนมา เดินมา นั่งเล่นอยู่นะคะ แต่ว่ามันเงียบ เป็นคนละบรรยากาศเลยนะ คนละบรรยากาศเลย เนี่ยเต็นท์ของเรา ที่ขายของนะคะที่แม่เป็นมาช่วยเขาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย <laughs> เออมันแปลกมากเลย เมื่อวานนี้คือคืนโอ้โหคนนั่นขนาดเลย คือมืดเลยอ่ะมืดด้วยคนอ่ะคนเต็ม เนี่ยนี่ก็คือบรรยากาศ เนี่ยถ้าเป็นบรรยากาศดีอย่างนี้ทุกวันนะคะ นี่ขนาดบรรยากาศไม่ดีทุกวันยังขายของ ไม่เหลือเลย ขายหมดเลยอ่ะ ขายหมดเลยแล้วตอนนี้แม่เพชรก็กำลังจะ มุ่งหน้าไปที่ หาบ้าน น้องสาวคนสวยของแม่เพชรนะคะ ก็คืออาหารที่ ที่ที่แม่เพชรเอามาจาก จากร้านที่ขายไม่หมดอ่ะ จะเอามาให้เขา เมื่อกี้เราก็ได้กินด้วยกันได้เจอกัน แต่ว่าเรากินไม่หมด ก็ลืม ยกให้เขาไปอาหารเขามีอยู่แล้ว <laughs> อาหารก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เป็นคนขี้เสียดายของเนาะ แล้วก็ เย็นนี้มีอาหารแล้ว เพราะว่า นัดกันจะออกไปทานอาหารนอกบ้าน ก็เลยไม่มีเวลากินอาหารที่เอาไป ก็เลยจะไปฝากน้องแต่น้องเขาก็บอกว่าโอ้โห อาหารเขาก็มี อาหารมีแล้วจะเอา ไปทิ้งตรงไหนอ่ะ เอามาแล้วต้องช่วยกันกินสงสาร สงสารอาหารเสียดายอาหาร นี่ก็เป็น ถนนถนนหนึ่งหรือว่าซอยซอยหนึ่ง อยู่ในตลาดเมืองไม่เป็นอยู่เงียบเงียบเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันคนจะคึกคืนมากเลย คนเยอะ เดินเพ่นพ่านมาก มีชีวิตชีวามากเลย วันนี้บรรยากาศดีแต่ว่ามันเป็นวันธรรมดา <laughs> แม่เพ็ญก็คงจะมาทักทาย กับเพื่อนๆนะคะ <laughs> แค่นี้ก่อนนะคลิปนี้ดูผมก็เสกเสงแม่เพ็ญถือกระเป๋ามือหนึ่งไม่มีไม่มีมือปัดผม มือหนึ่งถือกล้อง ขากล้องก็ลืมเอามา ขากล้องอยู่นู่นค่ะ อยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อน เออขากล้องอยู่ที่ไหนนะ จำไม่ได้ไปหลายที่พักนี้ไปหลายที่ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ